ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่มสองตำแหน่งขอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย
เข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่ เขียนบอกมาได้เลยที่ ajumma jobs at gmail dot com จ่ายได้ไม่อั้นครับ ขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ อาจุมา สวัสดีค่ะน้องเอค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำการทดลองกันค่ะทุกคนเคยเห็นพี่สาวจีนเขากินอันนี้กันปะความยืดความเมือกนี้มันมาจากกระเจี๊ยบ ก็เลยจะมาลองดู ถ้าเรากินเจ้าเมือกแบบเนี้ยทุกเช้าเลย วันละหนึ่งครั้ง หน้าของเขามันจะใสขึ้นไหม แต่ก็มีหลายคนออกมาพูดนะคะว่า อย่าเลย เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบพอเราทำไม่สะอาดมากมันสามารถทำให้มันเน่าได้เว้ย แต่ถ้าทำสะอาดก็ไม่มีปัญหา ทุกคนรู้ป่าวว่ากระเจี๊ยบอ่ะเขาหาตามพวกท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านไม่เจอนะ ต้องไปซื้อตามแบบตลาด สั่งให้เขามาส่ง ก็งงเหมือนกันว่าทำไมพวกท็อปซูเปอร์อะไรเงี้ยไม่มีนะ หรือว่าเฉพาะท็อปซูเปอร์บ้านเขาไม่รู้ หวังว่ามันจะไม่มีหนอนแบบที่คนอื่นเขาเจอกัน มาแล้วน้องจะเป็นแบบ แค่เห็นก็ไม่อยากกินแล้วอะ วิธีทำนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เอากระเจี๊ยบอะมาหั่นเว้ย อันนี้ออร์แกนิกปะเนี่ยเขาหาออร์แกนิกแล้วมันไม่เจออะมันมีแต่กระเจี๊ยบธรรมดาแต่ก็ดูสะอาดอยู่นะมาเป็นแบบแพ็กเกจแบบอย่างดีเลยทุกคน เขียวมาก ใครไม่ชอบกินเขียวนี่คือ bye bye เลยนะเนี่ยเมนูเนี้ยกลิ่นมันแบบ oh my god แต่เมือกมันอาจจะไม่เขียวก็ได้ ใครจะไปรู้ หั่นกระเจี๊ยบนิดเดียวเขียงยังใหญ่เพราะว่าเขียงอื่นหายไปไหนไม่รู้ทุกคน แต่เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ เขาจะเอากระเจี๊ยบทั้งหมดเนี่ยไปล้างด้วยน้ำยาล้างผักก่อนอะ โอ๊ย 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 หาวันจัดบ้านแล้วทุกคน กลิ่นมันคือกลิ่นเขียว แหละแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนของบูดอะไปล้างกันล้างสักสามน้ำจะได้สะอาดสะอาดซิงลกหน่อยนะทุกคนทำชาเขียวทุกวัน แปรงยังไม่ได้ล้างเลย น้ำยาล้างผัก เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนนะคะทุกคนมันจะได้สะอาด หืมฟองเยอะมากเอาให้สะอาดเลย ว้าย เขาล้างไปสองรอบแล้วอะทุกคนแต่ก็รู้สึกว่าน้องยังมีกลิ่นอยู่เลยอะกลิ่นความบูดบูดแปลกๆไม่รู้มันเป็นกลิ่นกระเจี๊ยบหรือเปล่าไม่ค่อยได้กินนะแต่คิดว่าเอาอีกสักรอบดีกว่าฟองฟอดเลยเหมือนไปอาบน้ำมา เฮ้ยกลิ่น กลิ่นบูดหายแล้วอะ จริง น้ำยาล้างผักโหดมาก ด้วยความที่เราต้องกินดิบๆอ่ะทุกคนมันเลยแบบต้องสะอาดวิ่งก็เลยแทงมือเขา เขาเห็นเขาหั่นเป็นอันจิ๋วอ่ะ กลิ่นเขียวกระแทกจมูกขนาดเราอยู่ไกลกันขนาดนี้ เฮ้ยมีเมือกแล้วอ่ะ อ๋อมันมีเมือกอยู่แล้วนี่นะ มันจะแบบมีเมือกออกมาเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นเมือกยืดๆอ่ะ เมือกแบบยืดๆ อุ้ยอันนี้แข็ง อือหือ โอ้ แข็งเป๊กเลยอ่ะ เฮ้ยหั่นก็ไม่ขาดด้วยเฮ้ยน้องไม่มีเมือกด้วยอันแข็งๆอ่ะงั้นอย่าใช้เลยเอาเอาเมือกเลยเนาะคนเขากลัวว่าในเนี้ยมันจะสกปรกนะคะแล้วก็ไม่สะอาดพอก็เลยเอาน้ำร้อนอ่ะมาเหมือนคั่วๆขวดหน่อยอ่ะไม่รู้ทำถูกป่ะนะขวดนั่นจะสะอาดขึ้นกว่าเดิม ใส่น้ำลง เปิดแล้วนี่นะใส่น้ำลงไปในโหล เติมให้เกือบเต็มเลย พอแล้วเนาะทุกคนแล้วเราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไป เข้าไปแช่น้ำแป๊บเดียวระหว่างรอล้างอันนี้นะทุกคนคือมันเป็นเมือกแล้วอ่ะดูดิมันยืดแล้วอ่ะ เฮ้ยบางอันจมแฮะ ทำไมจมอ่ะเห็นคนอื่นเขาลอยรวย อืมมือแบบ เมือกมาก โคตรใหญ่อ่ะ เสร็จแล้วทุกคนใหญ่มากดูดิมันต้องกลายเป็นเมือกยักษ์แน่ๆเหมือนสลามอ่ะ อันนี้สิ่งที่คิดเปล่าหรอกพรุ่งนี้ขึ้นลาเน่าอะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็นค้างคืนสิบสองชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามากินกันจริงๆอ่ะทุกคนแค่แช่ไว้แป๊บเดียวก็เป็นเมือกแล้วอ่ะ ดูดูน้ำดิ เห็นนะ แป๊บเดียวเองอ่ะคือขวดมันใหญ่มากอ่ะไม่สามารถตั้งแช่ตู้เย็นได้นะ มันจะหกปะเนี่ยตื่นเช้ามาเละ ทั่วตู้เย็น Morning ค่ะทุกคน อันนี้คือสภาพหน้าวันแรกนะเขาจะลองกิน day one ดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมแล้ววันต่อๆไปหน้าเขาจะใสขึ้นไหมนะทุกคน แต่มันก็ดูเป็นน้ำปกตินะเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเปรี้ยวอ่ะคือ มันบูดเขาว่าเขาทำสะอาดพอที่มันจะไม่เปรี้ยวเว้ย Oh my god เขียวมากใครจะไปกินได้ เฮ้ย เป็นเมือกๆเลยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนขี้มูกเลยอ่ะ มันยืดมากก่อนจะหมด ครัว มีขี้มูกเราต้องกรองตัวกระเจี๊ยบออกให้หมดนะทุกคนเพราะเราจะไม่กินเราจะกินแค่เมือกของน้องเท่านั้น เฮ้ยเป็นเมือกเลยทุกคน
สนุกแล้วบิด
อันสุดท้ายแล้วหมดแล้วเทหมดเลย เดี๋ยวเราเอาพวกเม็ดอันนี้ออกก่อนนะทุกคนแล้วเราจะดื่มเลย อ้วกอ่ะอ้วกจริงไม่รู้ทำไมกลิ่นมันเขียวเกินไปมั้งทุกคนรู้ไหมคะว่าการกินเมือกกระเจี๊ยบเนี่ยมันมีมานานหลายศตวรรษแล้วอ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรโบราณนะของอินเดียแล้วก็ทางแอฟริกานะแต่ในเอเชียเพิ่งมาลองกินแบบไม่กี่ปีมานี้เอง อะ ทำใจก่อนนี่เขาทำน้ำเยลลี่ให้ทัดกินมาพอดีเลย
กิน
เขาเรียกว่าน้ำเยลลี่ ใสมาก
เหม็นด้วย
มันเป็นกลิ่นของอันนี้แต่มันโชยมาในอันนี้แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยไม่เหม็น
พี่คิดไปเอง
ใช่มันจะไปเหม็นได้ไงพี่มันเป็นเมือก
ให้มัน
มาเขากำลังเป็นโรคกระเพาะแสบท้องอยู่พอดีเลยทุกคนเขาอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีจริงไหม
พี่ทำแปลกๆนะ
ทัดไม่ได้กินนี่นะโอ้โหร้านเขารู้เลยว่ะสดชื่นเมื่อกี้ไม่ใช่มันเขียวอ่ะ แต่ทัดอาจจะไม่เขียวเพราะทัดชอบกินผัก เขาต้องกั้นหายใจกินมันต้องสักแก้วหนึ่งวะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันไม่ใส
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป นี่มันจิบน้ำลายชัดๆมันกินน้ำลายใครก็ไม่รู้
เขาทำไม่ได้ทุกคนเพราะเขาต้องกินมันอีก มันมือไอ้ขาวๆมา
ขนลุก
กินได้ปะ
ได้มันกระเจียวกินได้อยู่แล้ว
กระเจี๊ยบ มะนาวอ่ะพี่
มันช่วยปะ
พี่มาเลย
เอ้าแล้วแกไม่บีบมะนาวใส่
อ้าว โอเคเขากินกับมะนาวกันใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะดีขึ้นเหรอ
ดีเลย
อ่ะลองมามีมะนาวเข้าไปแล้วทุกคนเขาบอกว่ามันจะดีขึ้น
ไอ้เขาเนี่ยมันกินแล้วยัง
ยัง ดูเขามาอีกทีเหมือนกัน
เฮ้ยของกินจนหมดวะ ของกินจนหมดแปลว่ามะนาวมะนาวไป กิน
เย้เว้ย โดนพุงไปแล้วอ่ะกินมะนาวพอใส่มะนาวแล้วกินง่ายมากทุกคนมันอร่อยมากคือแบบสดชื่นเลยไม่มีกลิ่นเขียวเลยมะนาวไปกลบกลิ่นเขียวของกระเจี๊ยบอ่ะเกลี้ยงอ่ะเขาให้ทัดลองให้ลองชิมเฉยๆถ้าไม่ดีทัดถุยทิ้งได้เลยครับ
ฉันเชื่อเขาคนนั้นแล้วเพราะคนนั้นของที่เขาบอกว่าเขาไปดูของเขาคนนั้นอีกทีแล้วเขาคนนั้นก็ไปดูของคน ดีนะไม่เอาไปใส่ในนั้นให้กูถอดอีกรอบกับฉันคนนี้
อ่ะ มันต่างเลย
ต่างกันเธอรู้ด
บี้เขารู้แล้วว่าอยากร้องเพลงวันเนี้ยมาเย็นเนี่ยหน้าหน้าคล้ำๆแดดแบบเนี้ยพี่มันจะใสขึ้นมาเลย
ี โอ้โหเทหน้าแม่งเลย
ใช่เขาบอกว่ามันจะแบบใสอันนี้ไปมาร์กหน้าได้นะใช่พี่เราหน้าจุ่มลงไปเลย
เอาไปมาร์กหน้า ไม่ห้ามกันสักนิด
ไอ้ทัศน์มันน่าจะไม่รอด มันแย่เหรอ อ๋ออร่อยเติมมะนาวไปเพิ่มดิ อืม
อะไร
อันนี้ได้แล้ว
ก็ลองไปแล้ว
ขอครั้งเดียวมะนาวใส่ไปเยอะๆเลยทุกคนแต่จริงๆคนอื่นเขาใช้เลมอนไม่รู้มันจะอร่อยกว่ามะนาวไหมนะเขาก็ยังไม่เคยลองบ้านเรามีแต่มะนาวไม่มีเลมอน
เออ
กินน้อยจัง ขอทีนี้ถ้ากินได้จริงขอกินอีกนิดนึงได้ไหมพี่หน้าพี่จะใส่แล้วเนี่ยมองมองค้ำๆแบบโดนแดดมาเมื่อวานอ่ะ
กินปุ๊บใส่เลย
เออ
ไอ้คนตัดมึงได้บีฟแล้วนะ
เป็นไง อ้าว
ใสมาก
เป็นยังไงมันดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
หน้าแกใสเลยว่ะ เดี๋ยวเราเล่นมันต้องกินประมาณหนึ่งอาทิตย์ ทุกคนพัดจะลงไปแล้วอ่ะ มันต้องกินประมาณสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์จี้แกลองกินสักสามวันก่อนแต่สิ่งหนึ่งนะที่เขาแบบเจอก็คือเมื่อกี้เขาแสบท้องอยู่เป็นโรคกระเพาะไม่ได้กินข้าวเช้าเว้ยตอนนี้คือ
ไม่
เขาไม่แสบท้องแล้วอะแปลกมากมันเหมือนยาเคลือบกระเพาะจริงๆด้วยเขาบอกว่าตัวเนี้ยนะคะมันจะมีความเมือกเมือกเนี้ยมันจะเป็นเคลือบกระเพาะเมือกตัวเนี้ยนะคะมันเกิดมาจากเพคตินซึ่งเป็น soluble fiber หรือไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำได้เว้ยก็ทำให้มันเป็นเมือกนี้เก็บไว้ได้ปะพวกเนี้ยถ้าเก็บไม่ได้ต้องแบ่งทุกคนกินละ
เออ
แล้วทำใหม่ทุกวันหรอเงี้ยหรอ
พี่ทำน้อยๆไหม
เอออันนี้ทำขายแล้วอะไงเขาจะกินซะอีกแก้วหนึ่งนะ แต่ถ้าคนที่ชอบกินพวกน้ำสมุนไพรเขาคิดว่ากินได้สบายมากกับคนที่ชอบกินผักอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ลองคนไม่ชอบกินผักมากๆลองกว่าเต็มแก้ว อันนี้ให้ลองก่อนแบบไม่ไม่เติมมะนาว
เกิดมาไม่เคยกินกระเจี๊ยบ
อย่างนี้กินเมือกก่อนค่อยกินกระเจี๊ยบทีหลัง
จะร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวเขาเติมมะนาวให้
หนูจะรอดไหมพี่ ไม่รอด
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ดีขึ้นเลยหรอ
อืม
โอเคค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะลองกินไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบหนึ่งอาทิตย์ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วนอันนี้เขาคิดว่าน่าจะทำวันต่อวันนะเดี๋ยวไปแบ่ง อ่าคนอื่นกินดีกว่า น้ำมีประโยชน์ขนาดนี้ เขาจะไม่มีความสุขที่กินได้ยังไง
ใช่
มาทำของพรุ่งนี้เช้าแต่ครั้งนี้นะคะเขาจะต้มก่อนเพราะว่า เขาไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าต้มแล้วเมือกมันจะออกมาเยอะมากๆมากกว่าวันนี้อีกทุกคนก็เลยต้มเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนแต่ว่าแค่เอาไปต้ม
โอปป้า and อาจุมม่ามีบอบอดี้เยลลี่โจม ไปเจอของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
Morning Day สองค่ะทุกคน เขียวมาก เฮ้ยเยอะจริงอะ
นี่ก็พยายามเหลือเกินเนาะจะกินให้ได้เนี่ย
อันนี้แบบเมือกมูกเยอะกว่าเมื่อวานจริงถ้าไปต้มนะทุกคน เฮ้ยน่ากินขึ้นเยอะเลยอุ้ยแต่พอแหละเฮ้ยมันดูสะอาดนะพอไปต้มแล้วอะทุกคน สุดท้ายวันนี้เราก็ยังไม่ได้ซื้อเลมอนอยู่ดีทุกคนไม่มีเวลาไปซื้อก็เลยคิดว่าใส่มะนาวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะช่วยปะเดาเอา ไม่ค่อยอะมันดีขึ้นแต่มันไม่ค่อยอะมันสู้พวกมะนาวเปรี้ยวๆไปเลยไม่ได้นะทุกคนแต่ก็พอกินได้อยู่แต่ว่ากลิ่นเขียวก็ยังคงอยู่อะ ต้องดูดให้หมด ต้องทำใจหน่อยทุกคนมันต้องพยายามกลืนนิดนึงเพราะมันไม่กลิ่นเขียวอะ เฮ้ยต้องใส่เยอะๆทุกคนใส่เยอะๆแล้วแบบกินได้เลย อืม รอดแล้ววันนี้ วันที่สามกับเมือกกระเจี๊ยบอันนี้นะคะเขาแช่ไว้สองวันไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนกินวันแรกหรือเปล่านะทุกคน ไม่มีที่กรองแล้ววันนี้ทุกคนเพราะยังไม่ได้ล้าง อุ้ยมันเขียวกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ อื้อหือกลิ่นเขียวมาก อ่ะเป็นเมือกเลยอุ้ยมันดูยืดมากอ่ะ มันสีเขียวกว่าเดิมมากอ่ะเดี๋ยวใส่มะนาวก่อนนะทุกคน ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วย น้ำผึ้งมะนาว อุ้ยสีเปลี่ยนพอใส่มะนาวแล้วแบบ สว่างขึ้นเลยทุกคน เหมือนน้ำผึ้งไม่ยอมละลายในน้ำเมือกกระเจี๊ยบไง น้ำผึ้งเกาะเป็นก้อนอยู่ข้างล่าง อุ้ยทุกคนมันดี มันแบบมีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีความเมือกเมือกกระเจี๊ยบมีเขียวนิดนึงนะทุกคน แต่ว่ามันมีความหวานเข้ามาด้วยแล้วตอนแรกมันจะมีความเปรี้ยวอย่างเดียว อันนี้คือแบบโอเคเลยอะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาทำมาเขากินแค่แก้วเดียวใช่ปะ แต่จริงๆแล้วคือเขากินหมดเลยนะที่ทำมาทั้งหมดอะยกเว้นวันแรกมันเยอะเกินไปนะทุกคนหลังจากที่เขากินไปทั้งหมดสามวันนะก็ยังไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยอะแค่รู้สึกว่าเอ้ยผิวมันชุ่มชื้นขึ้นรู้สึกผิวไม่ได้แห้งขนาดนั้นอะทุกคนก็คือตอนแรกมันมีสิวที่จมูกแล้วก็วันนี้สิวมันหายไปเลยเว้ยไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมนะแต่เดี๋ยวรอดูหนึ่งอาทิตย์ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงวันที่สี่แล้วทุกคนเรามากินน้ำเมือกกระเจี๊ยบต่อดีกว่า อันนี้ทำไว้แบบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะไม่ว่าถึงแค่ไหนเขาก็ต้องมาทำน้ำเมือกกระเจี๊ยบไม่งั้นมันจะไม่ติดต่อเนื่องกันนะทุกคน ว้าย เมือกกระเจี๊ยบยืดของเรา เหลืออีกวันเดียวมันจะจบสิ้นแล้ววิวันนี้พี่แซ่เขาซื้อเลมอนมาแล้วที่คนอื่นบอกว่าถ้ากินกับเลมอนจะฟินที่สุด เลมอนเนด
แกยังไม่จบอีกเหรอไอ้อันเนี้ย
ห้าวันนี่ เดี๋ยวแกมาดูว่าหน้าจะใสขึ้นไหมผิวว่าเหมือนเดิม
โอ้โห ห้าวันถัดไปหน้ากันกระเจียว
ว้า มันมีหอมเนาะ อือบีบยากเหมือนกันแฮะ ตัวสั่น จะมาแล้ว ตักเม็ดออก เขาจะหน้าใสกว่าแกได้เพราะว่าเวลาเดินผ่าน เอฟ ซี อย่างเงี้ยหรือไปเจอ เอฟ ซี ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบพูดขึ้นมาว่าอะไรรู้ป่ะผู้ชายหล่อจังผู้ชายหน้าใสจังผู้ชายขาวจังผู้ชายแบบผิวออร่านั่นคือโอเคเขาอาจจะไม่ได้เขาเขาจะพูดอะไร
ไม่เป็นไรแก แกเป็นผู้ชาย
เราจะไม่ยอมในเมื่อเราเป็นผู้หญิงจะให้ผู้ชายมันผิวออร่ามาได้ไง
แกไม่ถามฉันเลยว่าฉันทำอะไรฉันถึงเป็นอย่างนี้
ฉันไม่รู้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกเพราะฉันก็แค่กินโปรตีนมีเชคทุกวันฉันก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อุ้ย พอใส่เลมอนแล้วดีมากทุกคน ดีกว่าใส่มะนาวอ่ะอันนี้มันจะมีความหวานหวานของเลมอนเนดแบบเปรี้ยวๆหวานหวานด้วยนะอร่อยอ่ะเข้ามากๆเลยว่าแล้วทำไมเขาถึงแบบเอามากินกับเลมอนเนดอย่างเงี้ยกินได้ทุกวันเลยจริง เมื่อกระเจี๊ยบวันสุดท้าย เยอะมากเขาชอบทุกคนเมื่ออย่างเงี้ยทุกคนมันแบบหยุ่ยๆดีเนาะ ว้าย วันนี้ไม่มีมะนาวนะเดี๋ยวขอหาอะไรเปรี้ยวๆมาใส่แทนก่อนนะคะใส่ maple syrup จะเข้าไหม เราก็ใส่สลับลงไปด้วยเผื่อได้รสชาติใหม่ที่เด็ดกว่าเดิม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปรี้ยวเท่านั้นและนี่คือหน้าของเขาในวันนี้เป็นไงคะทุกคนเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะให้ดูเลยหนึ่งสองทุกคนอาจจะเห็นเขาใส่เสื้อเดียวกันนะเพราะว่าเมื่อวานเขาจะใส่ตัวนี้แต่ว่าเขาเปลี่ยนสามสี่ห้าห้าวันหน้าต่างไหมมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างสิ่งที่รู้สึกเลยนะที่ชัดที่สุดเลยนะก็คือเข้าห้องน้ำทุกวันเลยทุกคนมันขับถ่ายสบายมากๆนะคะแต่ว่า ถามเรื่องสุขภาพผิวใสขึ้นบริ้งขึ้นไหมต้องบอกตรงๆเลยว่าสำหรับเขานะที่เขาทดลองมาทั้งหมดห้าวันเนี่ยอืมมันไม่ได้รู้สึกกระจ่างใสขนาดนั้นนะทุกคนแต่รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะไม่ได้แบบไม่ได้แห้งลอกรู้สึกเหมือนมันมี moisture อะ เออขึ้นมาระดับหนึ่งนะว่าถ้าเรื่องความกระจ่างใสผิว bright อะไรเงี้ยยังรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันอยู่ทั้งห้าวันอยู่นะไม่รู้สึกต่างหรือว่าทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะรู้สึกว่ามันต่างไหมส่วนเรื่องสิวสำหรับเขาเขารู้สึกว่า มันแอบดูยากเหมือนกันเนาะว่าสิวยุบหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยพอสิวมันขึ้นมาแล้วมันก็แห้งไวขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเมือกกระเจี๊ยบหรือเปล่านะเรื่องสิวนี้ไม่รู้จริงๆก็ถ้าใครอยากทำลองก็ถ้าใครอยากลองทำเมือกกระเจี๊ยบนะก็ลองดูได้ทุกคนมันสนุกดีนะมันเหมือนกินอะไรเมือกเมือกอะแต่ว่าพอมันใส่น้ำมะนาวแล้วมันอร่อยนะทุกคนเหมือนเอาง่ายๆเขาว่ากินเป็นเครื่องดื่มแบบคล้ายๆน้ำผลไม้มากกว่ามันไม่ได้แบบช่วยแบบชัดเจนขนาดนั้นอะสำหรับเขานะเขาคิดว่าถ้าจะให้มันช่วยแบบชัดเจนอาจจะต้องกินระยะยาวแล้วก็ปริมาณที่มากกว่านี้ อืมมันนุ่มๆเมือกๆเนาะเขียวๆอ่ะกินได้นะเนี่ย ไม่ต้องทิ้งกินได้นะทุกคนอาจจะต้องไปทำอะไรสักอย่างกับมันแล้วก็เขานะคะไปหาข้อมูลมาว่าเอ้ยการกินเมือกกระเจี๊ยบเนี่ยสรุปแล้วอ่ะมันทำให้ผิวใสขึ้นจริงๆหรือเปล่าปรากฏว่าการกินเมือกกระเจี๊ยบเนี่ยมันพูดว่ายังไงดีมันเหมือนกินน้ำผลไม้บำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพมากกว่าไปในเวนั้นมากกว่าไม่ได้แบบช่วยให้ผิวไบรท์ชัดเจนขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากินอาหารเสริมหนึ่งเม็ดอะกับกินเมือกกระเจี๊ยบตอนเช้าหนึ่งแก้วอะอาหารเสริมหนึ่งเม็ดมันได้ปริมาณของวิตามินของประโยชน์มากกว่าที่การกินเมือกกระเจี๊ยบเยอะมากทุกคนมันต้องใช้กระเจี๊ยบกี่อันนะถึงมาทำแคปซูลหนึ่งแคปซูลได้นะซึ่งถ้าใครอยากได้แบบผิวกระจ่างใสเขาคิดว่าไปในเวอาหารเสริมผิวใสผิวสวยน่าจะดีกว่าการกินเมือกนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้เขามาทดลองอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายแต่รู้สึกหน้ามันแบบชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะ อืม แต่ความขาวนี่เท่าเดิมเลย กินต่อ วันสุดท้ายละไม่ทำละขี้เกียจ โอป้าแอนอาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำ
มีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
สนุก
Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้